ขาวมาก เวอร์มาก น้อยชิ้นแต่แบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนพูดอย่างนั้นหมด ชอบมากจองเลย ต้องแอบเล่าว่าเห็นตอนที่ยังไม่เสร็จเลยนะ เห็นปุ๊บจองเลย <laughs> จองเลย ครับ ไทยนะครับ Richy Tiger เป็น hair stylist แล้วก็เป็นเจ้าของร้านทำผม Richy Tiger Hair ครับ ตอนนี้ Richy Tiger Hair เป็น private salon นะครับ ให้บริการเฉพาะลูกค้าผู้หญิงที่ต้องการทำสีผมหรือตัดผมนะครับ ตอนนี้ไทยย้ายร้านทำผมของไทยมาไว้ที่บ้านที่โครงการ AREN บางนาได้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ ก่อนอื่นก็คือไทยเริ่มจากการซื้อบ้านก่อน แล้วเรามองว่าที่บ้านเนี่ย space มันค่อนข้างทำมาดี แล้วอย่างหนึ่งคือเราอยากจะมอบประสบการณ์ที่มันเหนือระดับให้กับลูกค้าในการที่ได้มาทำผมในบ้านของ Hair Stylist ครั้งแรกที่เห็นโครงการยังไม่ได้นึกถึงร้านครับ นึกถึงตัวเราที่อยู่ในบ้านก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ดีๆจากการอยู่บ้านหลังนี้แล้ว เราก็อยากจะส่งมอบประสบการณ์ที่มันแบบนี้ให้กับลูกค้าหรือเพื่อนๆเราต่อ เราแบบชอบที่ให้คนมาบ้านเราได้เห็นแบบว่าเอ้ยบ้านดีไซน์แบบนี้มันให้ประสบการณ์แบบนี้นะ ไอเดียเรื่องการดีไซน์บ้านตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอบ้านหลังนี้ครับ ก็คือบ้านมันเป็นบ้านแบบโล่งๆ ไม่มีอะไร ไม่มีห้อง พื้นก็เป็นพื้นแบบ clean clean ขาวๆ พื้นแบบ terrazzo อย่างเงี้ย เพดานสูงๆ แน่นอนพี่จินตนาการมันเกิดขึ้นเยอะเยอะไปหมด แต่ สิ่งที่ไทยต้องการจริงๆสำหรับบ้านที่เป็นบ้าน courtyard อะก็คือการเชื่อมต่อ เราก็เลยมองถึงเรื่องของการแต่งภายในครั้งแรกที่ต้องทำให้ดูโปร่ง โดยที่รู้สึกว่าเราจะต้องไม่ไปทำให้ดีไซน์บ้านที่เป็น original อะดูเปลี่ยนไปด้วยจากภายใน ก็เลยตัดสินใจทำทุกห้องให้เชื่อมต่อกัน โดยที่เน้นโทนสีของตัวบ้านอ่ะให้มันคล้ายกับ mood and tone ของโครงการนะครับ ก็เลยเลือกที่เป็นแบบพวกสีขาว วัสดุต่างๆ ก็จะเลือกที่เป็นแบบไม้ที่มีความเป็นแบบสีสว่างหน่อย หรือ texture ที่มีความเป็นหินแต่ดูสว่างหน่อย ก็คือเลือกทุกอย่างให้สีมันดูแบบเป็นโทนสว่าง แต่ก็ไม่ได้ขาวไปซะทีเดียว ส่วนใหญ่จะใช้กิจกรรมเขาเรียกนะใช้เวลาที่ในสวนนอกบ้านเป็นหลัก เพราะว่าบ้านหลังนี้มันด้วยความที่มันมี courtyard มันมีหลังบ้านที่ค่อนข้างกว้างเงี้ยเราก็จะปลูกต้นไม้ เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้มากก็จะปลูกต้นไม้ในวันหยุด วิธีการเลือกของแต่งบ้านหรือการแต่งบ้านของไทยก็คือ ถ้าบ้านคุณมินิมอลอ่ะอย่างที่บอกอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องเลือกทุกอย่างให้มันขาวไปซะทั้งหมด แต่ว่าคุณเลือกสิ่งที่มันเอาอยู่อ่ะน้อยชิ้นเรียบ แต่อาจจะชิ้นใหญ่หน่อย ใช้งานได้จริงบ้าง สวยบ้าง แต่ก็ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คุณ มันก็จะช่วยทำให้ตัว บ้านนะครับน่าอยู่มากขึ้น คิดยังไงกับคำว่าบ้านเลือกคนใช่ไหมครับ ตอนแรกไม่เคยเชื่อคำนี้นะจริงๆ แต่รู้สึกว่าไปดูมาหลายโครงการนะแล้วก็ดูโครงการที่มินิมอลเหมือนกัน บ้านที่ดูดีไซน์แบบเก๋ๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เราอะแต่พอมาเจอที่ AREN บางนาครับรู้สึกว่าแบบทำไมมันใช่มาก รู้สึกว่าแบบเอออันนี้ใช่เราเลยแล้วทั้งๆที่ตอนที่ไทยเจอบ้านหลังเนี้ย พี่มันยังเป็นดินอยู่ด้วยซ้ำมันยังไม่ขึ้นเลยอะแต่เราเจอแค่บ้านตัวอย่างที่แบบไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แต่เราเห็นโครงสร้างเราก็แบบรู้สึกว่าแบบนี่แหละบ้านเรา